เนี่ยเห็นเต็มตัวเลยครับเนี่ย เต็มตัวเลย เน็กจะโดดไป
ลอยนิ่งดี
ตัวกำลังใหญ่ทำอย่างนี้เนี่ย
มันโผล่มาแค่หัว
ไอ้จักรมันลงทุกวันนี้เห็นตัวเลย
อ๋อเจอเมื่อคืนเหรอ
เกือบให้เจ็ดโมงเช้าอ่ะ
อ๋อเจ็ดโมงเช้า
ครับ
เห็นกี่ตัว
ก็เห็นตัวเดียวเลยครับ
ตัวเดียว
ครับ
ตัวใหญ่ไหม
ประมาณกับกระขา
ก็น่าจะประมาณเมตรเมตร
ประมาณเมตรกว่าเลย
เมตรดึง แล้วตอนนั้นที่เจอมันอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตรงนี้ตรงที่หลังหลังมันมาเนี่ย ตรงกิ่งไม้เนี่ย
อ๋อ
ปลายไอ้ต้นมะขามเทศเนี่ย
อ่าเราเห็นขึ้นเป็นเป็นตัวเลยใช่ไหม
เป็นหัวมันขึ้นหัวมัน
เห็นหัวมันลอยอยู่
ลอยอยู่แต่น้ำมันใสเลยเห็นตัวมันอยู่
อืม
อย่าเห็นตัวอย่างเงี้ยแต่เห็นตัวมันอยู่
อืม
ไม่ค่อยตามมาเรื่อยๆมันเช้า
อืม
ที่แรกมาโผล่อยู่นี่ตรงขวดเนี่ย ขวดเบียร์เนี่ย
อืม
พอไปมาเป็นนอนอยู่ใต้ต้นไทรนู่น พักนึงมันก็ออกมานี่ ออกมาปลายเล็กนี่
อืม
แล้วก็จะตรงเนี้ยที่ประชาชนบุกรุกเข้ามาตรงเนี้ยเขาจะเอาทั้งซีปิดที่ของเขาไว้
ต้องล้อมรอบ
อาจจะจะไม่ให้ประชาชนเขาบุกเข้ามาครับ
ต้องล้อมบริเวณรอบนี้ทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
แล้วก็ตะข่าย
มาขึงรอบตรงเนี้ยบ่อนี้ไว้ครับ เพื่อที่จะ
เรื่องความปลอดภัย
safety ความปลอดภัยคนใกล้ๆบริเวณใกล้ๆเด็กๆเข้ามา ครับประชาชน
เด็กมันปีนกันดาเนี่ยเด็ก
เมื่อกี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะพี่
ทางผู้บริหารด้วยนะคะ
คุยคุยคุยเมื่อกี้ครับคุยเรียบร้อยครับ
เมื่อกี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะฮะ
เมื่อกี้เกิดปัญหาคือไฟในบ้านของเขานะครับ ตอนที่ช็อตตอนที่ดอยเกียร์นะครับเอ่อไฟมันไม่มี safety cut ในบ้าน พอลงไปถึงปุ๊บ มันจะคือไฟจะตัดอัตโนมัติในตัวครับ คือมันก็โอเครื่องมันจะ overload ของมันเองมันตัดมันไม่ไม่ไม่มีการช็อต
แล้วต่อไปเราจะจะแก้ปัญหายังไงครับ
ตอนนี้ก็จะเอาตะข่ายหรือเอาอวนมาล้อมไว้ก่อนครับ ผู้จำกัดพื้นที่ให้มันไปไปไปไหนที่อื่น และที่เป็นที่ประชาชนเขามุดเข้ามาตรงรั้วนี่ครับก็จะ ทำสีมาตีปิดไว้ก่อนไม่ให้บุกรุกเข้ามาได้ไม่ให้คนเข้ามา คือไม่ให้เข้ามาบริเวณที่อันตรายเนี่ยครับ
แล้วระยะระยะที่จะใกล้รั้วแล้วก็จะวางตะข่ายเมื่อไหร่
ก็เย็นนี้ครับตอนนี้กำลังกำลังไปซื้ออยู่ครับ
ค่ะโอเคยังไงก็ฝากนะคะ
ครับ
เพราะว่าเด็กเยอะอันตราย
ครับครับครับผู้ใหญ่ครับ
ต้องเขียนป้ายติดไปด้วยนะคะ